กฐินนี้ก็ปีนี้ก็น่าจะจะได้ไปอีกที่ที่วัดเพราะได้คุยกับหลวงพี่ไปแล้วว่า จากกฐินเราก็จะมีแฟนคลับในกลุ่มแฟนคลับก็จะไป ร่วมทอดเพราะปีที่แล้วไปมาแล้ว
อืม
ปีนี้ก็เลยคุยกันว่าจะจะทำอีก
อืม
ได้คุยกับแฟนคลับว่าเออเดี๋ยวเราจะร่วมด้วยช่วยกันมากน้อยก็ก็ไม่เป็นไรก็อะไรเงี้ย
ตั้งกองกฐินขึ้นมาเองทำไป
ใช่เหมือนกับว่าเล็กๆอะไรเงี้ยกลุ่ม
ค่ะ
ไปไปร่วมใช่ครับที่วัดบ้านจ่อยครับที่สุพรรณบุรี
ในกลุ่มแฟนคลับใช่ไหมคะ อ่าฮะที่วัดวัด
ซึ่งเป็นเป็นวัดดอนตาจีนปลายปลายเดือนตุลาออกพรรษาไปแล้ว
อ่าฮะ
ออกพรรษาไปแล้วก็จะมีกฐิน
ค่ะ
ทุกปี
อ่าฮะ
กฐินจะมีปีละครั้งเดียวตามศรัทธาที่เราพอมีไม่ต้องเยอะครับ
อืม
เหมือนกับว่าเราไปด้วยใจของเราเนี่ยไม่ต้องเยอะคนละไม้คนละมืออะไรเงี้ยยังไม่ได้คุยกับทางหลวงพี่คุยแค่เรื่องกฐินเนาะ
ค่ะ
แต่เรื่องคอนเสิร์ตนี้ยังไม่แน่ใจว่าใจอยากจะไปนะให้แฟนคลับได้ไปเจอกันไปร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตพี่จ่อยด้วยอะไรเงี้ยเพราะทางบ้านพี่จ่อยเนี่ย จ่อยยังไม่มีคอนเสิร์ต
ของตัวเอง
ไปไปไปลงเลยค่อยๆไปแล้วกันเดี๋ยวว่าจะถามทางค่ายอีกทีว่าสะดวกยังไงแต่ก็ดีเหมือนกันนะจ่อยก็มีความคิดว่าเออเป็นกฐินก็ ไปเป็นคอนเสิร์ตเลยคนมาดูปุ๊บเขาจะได้ทำบุญที่วัดด้วยก็จะได้เพิ่มเพิ่มไปจะจะมีกลุ่มแฟนคลับอยู่ที่ได้แบบเหมือนกับว่าได้ได้ติดต่อกันได้ติดตามกันเนี้ยก็จะสื่อกันจะรู้กัน
เป็นงานวัดไป ค่ะ อืม
ก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันอะไรเงี้ยก็คือจะบอกต่อกัน Facebook จ่อยก็รวมมิตรคงชาตรีก็เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปคุยกับจ่อยได้ ว่าจะร่วมอะไรเงี้ยก็ก็ไปได้คือไปด้วยกันเลย
อืม
คือตั้งที่ก็ไปที่วัดปึ้งเลยเงี้ยก็ก็ดีนะ จะได้ไปเจอพี่จ่อยด้วยอะไรเงี้ย